เพราะฉะนั้นตัวที่จะมีตัวสองที่จะแยกรู้ได้เรียนรู้ได้คือเวทนา เรียนรู้ตัวสองได้จากเวทนา ดับได้ ทั้งสุขทั้งทุกข์ในเวทนาจบ และคุณจะ เป็นผู้รู้โลกหมด โลกวิทู เพราะ รู้อัตตาทำลายอัตตาจบ โลกวิทูก็จบด้วย เป็นโลกก็รู้ด้วยเป็นโลกวิทู สุดท้ายมีชีวิตอยู่ในโลกานุกัมปา อยู่ด้วยอายะ 3 พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะอายะ 3อยู่กันอย่างอยู่กับมวลชนพหุชนะ ทำประโยชน์ให้เขา ทำให้มันสุขสงบสงบสุขสุขสงบสุขอย่างที่เขายังติดสุขก็ให้มันสงบให้ได้ จนไม่ต้องติดสุขติดทุกข์นั่นแหละสูงสุด เราก็มีหน้าที่รับใช้โลกโลกานุกัมปายะ เพราะงั้นผู้ที่รู้ตัวว่าอ๋อเราไม่มีตัวตนแล้วคือผู้รับใช้โลกจริงๆเป็นนักการเมืองตัวยิ่งใหญ่จริงๆในหลวงร.9ของเราเนี่ย ทรงงานตลอดพระชนรับใช้โลกรับใช้มนุษยชาติ มีความรู้ความเพียรความขยัน ทรงงานด้วยความขยันอุตสาหะ ตลอดพระชนชีพตั้งแต่รับ เป็นพระเจ้าแผ่นดิน70 ปี ทรงงานตลอด70 ปี รับใช้ประชาชนจนรู้ไปทั่วโลก เป็น King of King เป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ พระเจ้าแผ่นดินจริงๆ เป็นพระเจ้า ที่อยู่บนแผ่นดิน ทำงานให้แก่โลก สร้างสรรค์ให้แก่ทุกสิ่งทุกอย่างในมวลมนุษย์โลก พระเจ้าแห่งแผ่นดิน แต่ก็ไปละลาบละล้วงแผ่นดินชาติอื่นก็ไม่ได้ ก็ทำอยู่ในประเทศไทย จนได้รับความยอมรับ โอ้โห นะ เป็นความยอมรับ ว่าพระองค์เป็นผู้ที่ เป็นผู้รับใช้นั่นแหละรับใช้มวลมนุษยชาติอย่างแท้จริงนะ เป็นนักการเมืองตัวอย่างที่สูงสุด ไม่ถือองค์ไม่ถือตัว พูดไปแล้วก็พวกนักการเมืองทั้งหลายแหละก็ฟังไป ในหลวงเนี่ย มีความรู้ทางเศรษฐศาสตร์บอกว่า มาบริหารประเทศ โดยมาสอนให้คนมาจนกัน อย่าไปแข่งโลกโลกบ้าๆบอๆงั้นแต่ท่านไม่ได้ตรัสอย่างนี้นะอาตมาพูดไปบ้าๆบอๆในภาษาของอาตมาท่านไม่ตรัสหรอกภาษาอย่างนี้ท่านไม่ตรัส ในหลวงท่านไม่ตรัสท่านเป็นคนสุภาพเรียบร้อยเป็นผู้ดีอาตมามันไม่ใช่ผู้ดีอย่างนั้น นะแต่พูดพวกนี้เป็นภาษาที่อาตมามั่นใจว่าสื่อแล้วพวกเราจะเข้าใจง่ายขึ้น ก็ยอมที่จะพูดอย่างนี้เพราะอาตมาอยู่ในฐานะพูดได้ อย่างในหลวงท่านตรัสอย่างที่อาตมาพูดไม่ได้หรอก เมื่อท่านตรัสว่าต้องมาบริหารประเทศด้วย แบบคนจน แล้วอีก12 นาทีขอแวะตรงนี้ หมายเหตุไว้ตรงนี้เลยว่าอธิบายอ่านถึงตรงนี้เท่านั้นตรงไหนอ่ะ
บทที่13หัวข้อที่13
ถึงข้อ13แล้วเหรอ
อ๋อแล้วครับ จบ12ครับ
จบ12แล้วเหรอ
ครับ ก่อนที่พระท่านจะพูดถึง
จบ
<coughs> บารมีพระในหลวงผมขอแจ้งข่าวให้ทราบมีแทรกมานะครับ เพราะท่านกำลังอ่านหนังสือเปิดยุค
บุญนิยม
บุญนิยมเล่ม
อ่านทวน
2ครับ ก็มีคนสงสัยแล้วก็โทรถามบ่อยมากว่า ทำไม เขายังไม่ได้รับหนังสือ
โอ้
สมาชิกก็ตามนะครับ ทางสำนักพิมพ์กลั่นแก่นก็เลยแจ้งให้ผมช่วยประกาศว่า สมาชิกช่วยใจเย็นๆนะคะ กำลังทยอยจัดส่งเพราะว่ายุคนี้มันการส่งก็ค่อนข้างจะเข้มงวดนะ ส่งทางไปรษณีย์นะครับ อีกไม่นานคงได้รับแน่ ได้รับแล้วกรุณาอย่าเอาไปทำหมอนหนุนหัวนะครับ ช่วยอ่าน <laughs> ให้สมกับที่รอคอยนะครับ
น่าอ่านจริงๆอาตมาว่าน่าอ่านไม่ใช่พูดเล่นเราพูดจริงๆน่าอ่านอาตมาอ่านแล้วก็ยังรู้สึกว่าดีเนาะ มันช่วยให้เข้าใจช่วยให้รู้อะไรอะไรชัดเจน
ฉลากยาไปติดสภาวะเยอะเลยครับ
ฮะ
ฉลากยาไปติดสภาวะเยอะเลยครับ
สลากยาไปติดสภาวะอ๋อเอาสลากยามาติดสภาวะให้ ใครที่เรียนรู้ที่มีสภาวะจากตรงนี้แล้วจะได้สลากยาจากหนังสือเล่มนี้เยอะ นะ มาใช้เวลาที่เหลือ10 นาทีนี้อธิบายขยายความเรื่องคนจนเนี่ย ในหลวงท่านตรัสเนี่ย ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่แท้จริงถ้าท่านไม่ใช่พระโพธิสัตว์ท่านจะไม่ตรัสอย่างนี้หรอก ไม่มีหรอกในโลกพระเจ้าแผ่นดินหรือว่าประธานาธิบดี หรือนายกก็ตามชาติไหนๆในโลก ที่จะบอกว่านี่เราบริหารประเทศด้วยความจน จะต้องพากันมาให้มาจน มาเป็นคนจน ต้องทำตนให้รู้จักความจนแล้วก็มาเป็นคนจนให้ได้จริงๆจนคืออะไรจนคือไม่มีทรัพย์มาก จนคือไม่มีทรัพย์มาก ไอ้ที่ไม่มากที่สุดก็คือศูนย์ ทีนี้จะศูนย์ได้ก็จะต้องมีคณะมีกลุ่มหมู่มีสาธารณโภคี เพราะคนที่อยู่ในสังคมที่สาธารณโภคี ไม่ต้องสะสมอะไรเป็นของตัวเองศูนย์ มีอยู่มีกินมีใช้ของส่วนกลาง ซึ่งโลกทั้งโลกเขาก็แสวงหา ระบบ ที่จะให้มันเป็นสาธารณโภคี ประชาธิปไตยก็ตามคอมมิวนิสต์ก็ตามต้องการให้เป็น สาธารณโภคีให้ส่วนกลางนี่เป็นของส่วนกลางจริงๆและส่วนกลางนี่แหละ คุณอาศัยกินอาศัยใช้แต่ละคนไม่ต้องห่วงเลย อาศัยส่วนกลางมีกินมีใช้พอกินพอใช้ในชีวิต ส่วนกลางก็จะช่วยกันบริหารส่วนกลางอย่าให้มันขาดพร่องจนกระทั่ง ลันช็อต จนกระทั่ง
ฝืดมันฝืด
รันช็อต
รันช็อต
จน กระทั่งขาดมือ จนกระทั่ง สะดุดขาดแคลน ไม่มีกินไม่มีใช้ ไม่อิ่มไม่เต็มไม่สมบูรณ์ไม่อุดมสมบูรณ์ โดยการรู้ว่าเราจะสร้างอะไรมากินมาใช้มาอาศัยไม่เอาแรงงานไม่เอาความโง่ ไปโง่เอาแรงงานไปใช้ในสิ่งที่ มันไม่ใช่สาระ มันไม่ใช่เรื่องเขาไม่เข้าท่า เพราะงั้นผู้ที่สามารถที่จะจัดสรร ให้รู้จักสร้างปัจจัยของชีวิตได้ สมบูรณ์พอ มีทั้ง เครื่องอาศัยสี่ มีทั้งบริขาร องค์ประกอบ สมยุคสมสมัยสมฐานะ เอามาใช้ทำงานได้ เจริญช่วยอยู่ไม่ได้เป็นคนถ่วงโลกไม่ได้เป็นคนมาเป็นภาระ แต่เป็นคนมีพลังงานมีความสามารถสร้างสรรค์อยู่ในโลกแล้วเราก็อาศัยกินอาศัยใช้โดยไม่ต้องยึดมาเป็นของเรา อาศัยใช้อาศัยกินในของส่วนกลางนี่แหละ โดยไม่ต้องไปกังวลเลยว่าจะต้องมีเงินสะสมหรือไม่สะสมขาดมือหรือไม่ขาดมือมีกินมีใช้อยู่สมบูรณ์มันเป็นเศรษฐศาสตร์ที่สมบูรณ์ที่สุด ดีที่สุด เพราะต้องเข้าใจว่าทุกคนจะต้องมาอย่าสะสมมาให้แก่ตัวเองมาเป็นคนจนๆแต่เป็นคนขยันเป็นคนที่ทำงานทำการสร้างสรรค์และรู้ว่าจะขยันใช้แรงงานไปสร้างอะไรจะไปสูญเสียเปล่าๆในสิ่งที่ไร้สาระ เอาที่เป็นสาระแท้ๆมันบังคับไม่ได้หรอกคนฉลาดคนโง่มันจะมีเยอะ คนที่ไร้สาระก็จะไป ใช้พลังงานเฟ้อไปกับสิ่งที่ไม่ค่อยเข้าสาระ ส่วนคนที่รู้สาระก็จะเอาพลังงานมาสร้างสิ่งที่เป็นสาระแท้ๆที่จำเป็นสำคัญในชีวิตและสังคมที่ตัวเองอยู่ร่วม เพราะจึงเป็นการสงวนสิ่งที่ สูญเสีย เป็นการได้พลังงาน ได้การกระทำ นะ ทั้งความรู้ทั้งลงกับมือกระทำสิ่งที่เป็นเนื้อหาสาระแท้ๆแล้วก็มีกินมีใช้กันอุดมสมบูรณ์ แล้วไม่ต้องแย่งต้องชิงกัน ใครจะกินจะใช้ ก็กินก็ใช้เต็มที่ แต่ก็ต้องรู้ว่าเรากินไปมากๆตะกละตะกลามไปมากๆมันก็เฟ้อเปล่าๆเป็นกิเลสในตัว ก็หัดเรียนรู้ลดลงลดลงก็กินพอเหมาะพอดีชีวิตก็เท่านี้เอง กินเท่านี้อาศัยเท่านี้ ชีวิตก็อยู่สบายแล้ว ก็ชีวิตก็จบความดิ้นรนจบตัณหาจบ ความแสหาทั้งหลาย ก็เป็นชีวิตที่สงบสบายอบอุ่นอยู่กับหมู่ พูดไปแล้วก็มองเห็นสังคมชาวอโศกนี่โอ้โห มีสารณียธรรมหกดีจริงๆ มันเป็นจริงเนี่ยอาตมาพูดแล้วไม่ใช่ไปหลงงมงายอะไร เป็นสังคมสารณียธรรมหกอยู่กันด้วยเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมจริงๆนะ มีของมีลาภได้โดยธรรมสร้างขึ้นมาแล้วก็เอามารวมส่วนกลาง เป็นสาธารณโภคีและก็ฝึกฝนตนไปตามทิฏฐิสามัญญตาศีลสามัญญตาไป ให้เจริญเจริญเจริญเป็นอรหันต์ให้ได้ เจริญเป็นอรหันต์ก็เป็นคนมีวรรณะเก้าเต็ม มีวรรณะเก้าเต็มวรรณะเก้าคือคนจนที่ได้ คนจนที่ได้ระดับ เป็นคนจนที่ยอดขยันและไม่สะสม วิริยารัมภะอัปปจยะ ข้อ 9ข้อ 8สูงสุด เป็นคนยอดขยันวิริยารัมภะขยันหมั่นเพียรทำไปรู้พักรู้เพียรเป็นวันๆแต่ละวัน วันๆก็ทำงานทำการไปถึงเวลาพักพัก ไม่พักเราก็เพียรทำงานไป แล้วก็เอามารวมไว้ของกลางกินใช้ร่วมกันไป สบาย ไม่สะสม คนที่ไม่สะสมสองขยัน ก็เป็นคนที่ อาการน่าเลื่อมใสมีอาการของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม น่าเคารพน่าเลื่อมใส น่าบูชาเป็นคนประเสริฐเป็นคนดียิ่งละ ปาสาติโก นะ เป็นคนที่ มีอะไรที่ยังบกพร่องก็ขัด สันเลขะขจัดสิ่งที่บกพร่องในตนเอง ตั้งแต่มีกิเลส หมดกิเลสแล้วยังมีกายกรรมกับวจีกรรมอีกที่มันยัง เข้า กับ
คนอื่น
หมู่กลุ่มเข้ากับใครๆอื่นๆยังไม่ดี ก็มาขัดเกลา กายวาจาที่ยังบกพร่องตน เป็นพระอรหันต์แล้วก็ตาม ก็ต้องมาขัดเกลากายกับวาจาของตนให้มันเข้ากับหมู่ให้ได้อย่างดีมีสัพพุริสธรรมมีมหาประเทศสี่ อย่างแท้จริง สัลเลขธรรมขัดเกลาตนเอง โดยมี ความพอ นะ ขจัดกิเลสออกแล้วขัดเกลากายวาจาแล้วใจ จบ ใจรู้จักจุดพอดีพอดีพอเพียง ใจพอ กายพอวจีพอ พอขนาดนี้เป็นจุด พอดีพอดีแล้วปโหติเหมาะควรที่สุดแล้ว สันโดษ
ตรงนี้ยืดหยุ่นได้ไม่เที่ยงใช่ไหมครับพ่อท่าน
ไม่เที่ยงตรงสันโดษนี่ไม่เที่ยง ใจของเราเองเที่ยงใจของเราพอแต่ใจของเรามีมหาปุริสมามีสัพปริสธรรมเจ็ดมีมหาประเทศสี่อยู่กับสังคม อนุโลมปฏิโลมกับเขาตามนี้ ใครขาดเราเติม ใครเกินเราช่วยตัด อยู่กันอย่างมีปัญญา นะ และตัวเองจุดยืนของตัวเองคือเป็นคนมักน้อย เป็นคนจน นี่แหละจุดสำคัญเป็นคนมักน้อย กล้าจนมักน้อยนี่คือ มีใจกล้าพอที่จะน้อยที่จะจน ที่จะไม่ต้องมีมากยืนหยัดอยู่ในฐานจน เป็นคนจน เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์จะรู้ว่าโอ้ ถ้าเข้าใจจุดปฏิบัติของมนุษย์มาเป็นคนจนดีกว่าเป็นคนรวย มันก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาของเศรษฐกิจได้ อย่างชาวอโศกเราแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจบเลยสบายแล้วทุกวันนี้ชาวอโศกปัญหาเศรษฐกิจไม่มี